ฮะเอากันขาข้างหลัง
ปากใหม่ปากใหม่ พาสามนะครับ หลุมนี้หลุมหนึ่งพาสามคือตีได้สามทีให้ลงหลุม
เอาแล้ว
ธงขาวนะครับ
เสานี่มันมีโอกาสหายไหมเสาน้ำตาลนี่
นี่ครับถ้าเราหาไม่เจอต้องต้องจ้องดีๆเขาเรียกทีครับ ทีตั้งลูกครับลุงพลมาเทรนเองเลยนะครับผม
ดูดีๆของเขาตึงๆ อย่างงอ ครับ นั่นแหละ ตั้งใจมีสมาธิลูกนู่นน่ะเล็งมีที่หลุมเฮ้ย
อืมเหมือนจะไม่ใช่หลุม
มันไปไหนแล้วล่ะ
เข้าป่าครับ
เอาเลย
ไม่เป็นไรครับเรื่องปกติเรื่องปกติ
ไม่ มันเข้า
ยังยังยัง
ยิงลงมาครับ
เดี๋ยวบอกตรงเดียวก็จ่ายเอ็มเลยนะ วางตัวนี้ก็จ่ายเอ็มเลย
อ่า ต้องตีออกอ้อมมาทางนู้นลูก เออ
เดี๋ยวผมจะตรงนี้
ไง
สวยเลยมือก่อน
นี่เราต้องตีออกทางนู้นลูกมันเข้าทางนู้นต้องตีไปทางนี้
เอาลูกเขียวจะได้หาง่าย
ไม่เกี่ยวจะหาง่าย
มาทางนี้เอาออกมาอีกเราอ่ะไปอยู่ใกล้เกินไป
ไม่ไปเตียทางนี้ไง
ไม่ออกมาตั้งสุทีตรงนี้นี่หนูต้องเล่นโล่งๆอย่างนี้น้ำมนต์ต้องเล่นโล่งๆอย่างนี้ อ่ามา เออ แล้วตีตีห่างๆตีห่างต้นไม้มา
ไปแล้วนะครับช็อตแรกเมื่อกี้ สวยแล้วช็อตสองน่าจะ on green นะครับ ดูน้ำมนต์ช็อตแรกนะครับ
พัดลมก่อนพัดดูลมก่อน หันตำแหน่งข้อมือไปทางนี้ เออต้องต้องตีทางนั้นใช่ ถูกต้องเอาขยับเข้าไป จับดีๆจับที่อย่างที่เราเคยเล่นอ่า
ลูกเขียวนะครับสังเกตลูกเขียวดีๆนะครับ
นี่นะ
พัดไปทางนู้นนะ
ตาม ตามที่ครูสอนเลย
อ่าหนึ่งธงขาวดูธงขาว อ่าหันหน้ามองธงขาว
ท่องขั้นตอนไว้ ตามที่ครูสอน
เวลาสวิงวิ่งไปทางออกไปทางข้างนอก ว้ายโดนไม่เต็มลูก
ได้ได้ตีได้
ไม่เป็นไรเดินโดนแต่ลูกเอา
ไป
เราตรงนี้เราตรงนี้
ไหมใช่ มันโดนข้างลูก
อ่ะคน
เราไปลุมไหนลุมนู้นเหรอ
ใช่ครับ
M W N V Hill นู่นเหรอ
ใช่ครับ หลุมแรกครับ
อย่าไปโดนลูก อย่าไปโดนลูก อ่า ตั้ง ตั้งขาดีๆ ตำแหน่ง ให้มั่นคง
อื้อหือ
อืม
พ่อชิปเลย
ใจเย็นๆมีสมาธิ
ตีอีกตีอีก สองแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
สมาธินิดนึง
นิ่ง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 อ่ะ
ตีเรื่อย
นิ่งกว่านี้เอาใหม่ ตีแบบเมื่อกี้ไม่ผ่านก็เอาแบบใหม่ ลองแบบใหม่
ลองเรื่อยๆใจเย็นใจเย็น
สมาธิขา จัดท่าทางทั้งแขนทั้งขา
นี่ครับหลุม
เอาให้เป๊ะฝึกทุกวันเดี๋ยวก็คล่อง ทุกอาทิตย์ก็คล่อง
อืม
สวิงลม สวิงลม
ฮะ
วิวเลย
สวิงลม
เอาอันนี้ลองหรืออะไรนี่
ลอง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 
เอาจริงหรือลองนี่
ลองอยู่ครับ
ลองเหรอเมื่อกี้นี่
ได้ลองครับลอง
อ๋อเอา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 ไปให้
หน้านิ่งๆหน้านิ่ง
เฮ้ย
ไม่โดนอีกแล้ว
ทำไมลองบ่อยจังเลย
ๆเอ้ย
มีแซวมีแซว
วิวที่เขาเลยวิวที่เขาเลย
เฮ้ย เฮ้ย ลองดีๆ เอาลองดีๆ เอาครั้งที่สามใหญ่มืดนะที่สาม
ไม่ได้พูดอยู่ดิ
อ่านิ่งๆครับ นิ่งๆครับ ตั้งใจครับผม
นิ่งๆ ตั้งใจ หัวเข่าตรงๆ ย่อนิดนึง เออ ย่อในระยะ เอ
โอ้ย
อ นั่นไง
โดนลูกแล้วเหลือแค่ทิศทาง เหลือแค่ทิศทาง
เออเหลือที่ทางไม่ได้ อ่าทิศทางไม่ได้
อ่า
ฝึกสองรอบเลยวิวเลย
สวยสวย
เออเฮ้ยเล่นอะไรบ่อยจังเลย ย่อนิดนึง อ่า หลังตรงๆ แขนซ้ายตรง
สวิงสวิงสวิง
ลองเหรอ เอ๊ะทำไมลองบ่อยจังเลย
หายรอบแล้ว
เฮ้ยกิ๊กออกมาอ้าว <laughs> โอ้ตีวางแผน <laughs> ตีวางแผน
มาวะ
อยู่ในกิน
โอ้อ่อนเลยอ่อนเลย อันนี้ถือว่าอ่อนครับเป็นดวงของเราครับ
ดังดังปิ้งกลับมาเลย
ไม่ผิดกติกา
เอาแล้วทำไมมันไปโดนป้าย มันไม่ฟาวเหรอโดนป้าย
ไอ้ฟาวครับไม่ฟาว ถ้าลงหลุมได้ยิ่งโชคดี
เป็นแผนหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ตีว่างแผน
อืมมีแผนนี่บัง
อ้าวพัดได้แล้ว ใช้ไม้พัดได้แล้ว พัดให้ลงหลุม
ตั้งแต่เอ็มกว่าเมื่อกี้อยู่ไกลกว่า
ไอ้ยพี่ยังไม่ออนไง เดี๋ยวพี่ตีเข้ามา
เอา
น้ำมนต์พัดเลย
ไม้ไหนไม้พัดไม้พัดนะลูกด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับสนับสนุนเยาวชนครับ ดูนะครับช็อตสอง
ย่อเข่านิดนึง
ช็อตสองมาห้ายอดนิดนึงยอดนิดนึง
เออเข่าในระยะกับแขนจังหวะวงสวิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าป่าลูกอย่าเข้าป่ายศยศยศออกมา
เว้ย เด้งออกมาเฉยเลย โอ้เด้งออกมาเฉยเลยอะ
อ๋อ มีปั่นไซเหรอไซไปทางนี้
ให้ลุงลองลองได้ลองได้
ปั่นไซเลยไซโป้งไซโป้ง เอ
ใส่โป้งอะใส่โป้งโอ้มีหัวใส่โป้งบัดเนี่ย
อ ไซโป้งมันทางนี้นี่นี่
อ่าดูตาเขารอดูอยู่นะ
อ่าไซโป้งนั่นแหละ
เขารอดูว่าลูกจะไปทางแกหรือเปล่า
ทำได้ดี มีสมาธิ
ถ้าไปทางคนก็ร้องโฟโฟโฟทางเตือน
ไม่ไม่ไม่อย่าอย่าวืดดิลูก
สวิงลมสวิงลม
จะวิ่งล้มไม่ใช่เหรอ
ลองลองลองเป็นลอง จะให้มันปั่นเลยไงนี่จะลูกตรงเท่านั้นแหละ
เย
เฮ้ยทำไมตีค่อยจัง
้ ตีประคองเข้าป่าเลย
ป้องกันเขาปลา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
โอ้โหก็ลองบอกให้ตีไซโค้งไซโค้งไซโป้ง
แล้วเราไป drop ไป drop ไป drop
ยิงไม่ได้ไหมคน คนมีคน
อากาศในกวนนะครับผม
ไปเลย
โว้ย
น้
ลงน้ำ
ขามไปแล้ว
ลงน้ำ
ไม่ลงไม่ลง
โอ้ไม่ลง
อยู่เรื่องพ้นอยู่เรื่องพ้น ตีได้ตีได้แจ๋ว
เข้าภูเขาเลยละ
ำนี่ของของจ่าอยู่แถวนี้
กล้องหลายบ่อย่ากดดันเนอะน้ำมันต์
สวยงาม
ยัง
อ้าว
ไป
อ้าวเข้ามาเก็บเข้ามาเก็บ
ไป ค่อยไปค่อยไป
ดีเลยใช่ไหม
แรงกว่านี้นิดนึง
เล็งดีเล็งดี
อย่าไปอีก เฮ้ย
โอ้โหแรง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 
จะไปไหน ใจเย็นใจเย็น
ตั้งสมาธิก่อน
ดูนะครับลุงพลโชว์พัดนะครับผม เฮ้ยโอ้ยเฉียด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 
แลนขามหลุมแลนขามหลุม
โอ้ย
เฉียดขอบปาก
หน่อยเดียว
โอ
โอ้โหย
้ นิดเดียวนิดเดียว
เกี่ยวเลยเมื่อกี้
เอาน้ำมนต์มาเก็บน้ำมนต์มาเก็บ
แม่ไต่ปากหลุมไม่มีเลยไต่ปากหลุมเบาๆ
เยี่ยม
ร้อยโอ้ยไต่ปากหลุมที่
โอ้
ใต้ปากลมอีกแล้ว
เดิมอีก
ให้แล้วแค่นี้เขาให้แล้วมันจ่อแล้ว
โอ้ให้จาให้จา
มาครับ มาดูของพี่เอ็มนะครับ
ไต่ปากหลุม
บอกว่าแบบ
ที่ได้ที่ได้ที่ได้
โอ้ยเบาวิว
ป๊าดทำขี้เป็ดอะไรนะเอาไม่ลงอีก เอา
อย่าลองหมดนะวะนะ
ไปทางไหนอีกตรงนู้นบ่
โอเคครับผม
ข้ามทาง
ใช่
โอ้เจอโปรนะครับ
อืม
มาเจอโปรที่สนาม
ปกติแล้วเข่าจะต้องนั้นลง
ย่อนิดนึง
งอนิดนึงนั่น
อ่า
ลง
นะครับเห็นไหม
การ set up การ set up
แล้วก็ดันตูดไปข้างหลังนิดหนึ่ง
อ่า
เออ หน้าไม่ต้องก้มเยอะ <laughs> เงยๆขึ้น เออ หมายความว่าทำตัวให้มันเป็นลักษณะเขาเรียกว่าตัวเค
อ๋อให้เหมือนตัวเค
คือมันจะ อ่าคือมันจะต้องยุบนิดนึงนะ ถ้าเราเข่าเราไม่ยุบนี่ มันจะไม่มีมันรักษา balance ไม่ได้ มันจะไม่มี balance คือเวลาทรงตัวมันทรงตัวไม่ได้
ใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ
โอเคครับผม
นะหลาน
ครับ ขอบคุณครับ
เออ
โอเค
ทีนี้
ถือว่าได้รู้เทคนิค
เอ่อทีนี้เวลาเธอขึ้นเหล็ก มันจะต้องขึ้นให้มีพลัง นั่นก็คือ แขนซ้ายนี่ เขาบอกว่าต้องทำให้เป็นเหล็ก <laughs> แปลว่าศอกงอไม่ได้นะ
สายตึง
เออ มันจะต้องหมุนเฉพาะไหล่ครับเข้าใจไหมคือนายต้องเอาไหล่เป็นตัวหมุน แล้วก็ศีรษะนี่ อย่าไปตามไหล่นะ ศีรษะอยู่เหมือนเดิม <laughs> ถ้าศีรษะไปด้วยนี่ มันไม่รู้ทิศทางมันจะไปทางไหน <laughs> นะนิดหนึ่งนะ
ครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
โอเคโอเค
ครับโปร
เราออกสนามบ่อยๆเราก็จะได้
มาสอน สอนเทคนิคเนาะ
ความรู้เพิ่มมากขึ้นอ่า
อ่านี่เรามาเจออย่างนี้แหละครับ ถ้าเราออกสนามก็มาเจอ
เอาลูกเราบอก
ระดับอาจารย์นะครับ มาสอน
เอายังลูกกับจ่า เอาแล้ว
เอาละครับ เหมือนโปรเลยนะครับ ลุงพลมีทักษะทางกีฬาตีได้แน่นอน
ขี้โม้ใช่ไหมลูก
ให้กำลังใจ ให้กำลังใจกันนะดู
กำลังใจสุดยอดเลยขี้โม้
คิดว่าเหมือนกันนะ
โอ้
แลนเลยแลนเลยเอาน้ำมันต์มาตีขึ้นใหม่น้ำมันต์น้ำมันต์มาตีขึ้นใหม่น้ำมันต์น้ำมันต์มาตีขึ้นใหม่แล้ว
โคราชป่ะ
โอ้ยอย่าเป็นลม
แรงแรงแรง
กินนะ
ให้แรงให้แรง
โอ้ยอย่าเป็นลม
ดูได้แก้มืออีกรอบนึงอ่าได้แก้มืออีกรอบนึงอ่ะ
โอ้ยขออย่าเป็นลม
ให้แรงไป
มันเป็นเพราะเป็นตายหรือเปล่าลุง
เฮ้ยมันเป็นที่บอกว่ามีคนบอกว่าที่คุยนี่บอกว่า
อืม
กล้องตัดแล้ว
ตกใจเลยสมาธิหลุดเลย
เดี๋ยวไอชิด
สมาธิหลุดเลย
กล้องสตาร์ทแล้ว อ๋อกับถือโฮมไปน้ำตัว
อีกสองหลุมอีกสองหลุมสวย
สวย
อ่าใกล้กว่าเดิมแล้ว
อ่าใกล้กว่าเดิม เอาพ่อจะ.